รู้หรือไม่ที่ดินที่เราทำมาหากินอยู่ทุกวันนี้ยังมีอีกหลายล้านแปลงที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์สร้างความไม่มั่นคงในชีวิตและเป็นอุปสรรคต่อการเข้าถึงแหล่งเงินทุนปัญหาการถือครองที่ดินที่ไม่ถูกต้องทำให้เกิดข้อพิพาทฟ้องร้องและจำกัดโอกาสในการพัฒนาคุณภาพชีวิตการมีโฉนดที่ดินจึงเป็นหัวใจสำคัญในการสร้างความมั่นคงเพื่อแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำรัฐบาลเดินหน้าโครงการเดินสำรวจออกโฉนดที่ดินทั่วประเทศตั้งเป้าหมายกว่า แปดหมื่นหกพัน แปลงในปีนี้และจะดำเนินการต่อเนื่อง เจ็ด ปีเพื่อให้ประชาชนมีที่ดินเป็นของตนเองโฉนดที่ดินจะเป็นหลักประกันให้เข้าถึงแหล่งเงินทุนสามารถนำไปลงทุนประกอบอาชีพได้อย่างมั่นคงลดปัญหาข้อพิพาทและสร้างความมั่นคงในระยะยาวให้กับทุกครัวเรือนกรมที่ดินเร่งรัดกระบวนการสำรวจรังวัดด้วยเทคโนโลยีทันสมัยเพื่อให้การออกโฉนดเป็นไปอย่างรวดเร็วและถูกต้องแม่นยำหากมีข้อสงสัยหรือต้องการสอบถามเพิ่มเติมสามารถติดต่อได้ที่สำนักมาตรฐานการออกหนังสือสำคัญกรมที่ดินการมีโฉนดที่ดินคือจุดเริ่มต้นของการสร้างรากฐานชีวิตที่มั่นคงลดความเหลื่อมล้ำและยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนไทยทุกคน